โยสวัสดี และตอนนี้ผมก็อยู่ที่เว็บ Bloxfruit Zone ซึ่งตอนนี้นะครับร้านนี้มีกิจกรรมแจกผลเสือและโมจิฟรี ฉลองเปิดเว็บใหม่นะครับ ซึ่งเว็บนี้ได้จริง ผมเคยสุ่มมาแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มแจกให้ดูด้วยละกัน นี่นะครับผมเพจ BloxfruitZone สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรม ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆแค่ทำตามกติกา 1. กดถูกใจเพจนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ 2. กดแชร์โพสต์นี้ไปในกลุ่ม Bloxfruit 5 กลุ่ม 3. กดหัวใจทุกโพสต์ทำตามที่ผมทำเลยนะครับ และต่อจากนั้นให้แคปที่เราแชร์และคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยแค่นี้รอลุ้นวันที่
ทำ
12 ธันวาคม ผลเสือและผลโมจิอาจจะเป็นของคุณก็ได้ เดี๋ยวเรามาสุ่มไก่ตันเว็บนี้กันหน่อย
เว็บนี้มีไก่ตันให้เลือกสุ่มมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันโมจิตื่น ไก่ตันดาบคู่โอเด้งแถมหมัดครบ
ผมแค่ครั้งละ 9 เครดิตเองนะครับทุกคน
ส่วนวิธีการเติมเงิน
สร้างซองอังเปาใครทำไม่เป็นกดดูตรงนี้ การเติมเงินด้วยซองอังเปาไม่ได้ยากเลยนะครับทุกคน ผมเติมแค่ 100 เครดิต แต่มาได้คูณ 2 นะครับทุกคน ผมเลยได้ 200 เครดิตทำยังไงถึงจะได้คูณ 2 เราต้องเติม 100 บาทขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มไก่ตันโมจิตื่นให้ดูกันเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยว
โอเคกดสุ่มรอบแรกกดไปเลยครับ เกลือครับ ก็ตาม step ครับทุกเว็บก็เป็นอย่างนี้แหละ มาครับรอบที่2 เกลืออีกนะขอร้องแล้วเกลือมาเยอะแล้วอ่ะเฮ้ยเกลืออีกแล้วเฮ้ยเกินเฮ้ย9
2
บาทเลยนะเฮ้ยบางทีเองก็ทำมาเกลือเกินแล้วใครมันจะไปสุ่มได้แบบนี้โอเคนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ที่ 164 เครดิตนะครับผมไปครับกดอีกรอบ เกลือเฉยเฮ้ยเว็บนี้มันก็เกินไปนะทุกคน เฮ้ยเกลืออย่างเงี้ยเฮ้ยเกินไปเลี้ยวโอเคครับผมเอาเป็นว่าเราจะสุ่มแค่2รอบแล้วกันนะครับเครดิตเอาไว้สุ่มอันอื่นบ้างไงเผื่อว่าเราสุ่มอันอื่นแล้วมันออกนะครับผมโอเค รอบนี้ก็เป็นรอบที่6แล้วนะครับกดไป เกลืออีกแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองใช้สูตรกันนะครับทุกคนเพราะว่ามันเกลือเกินไปแล้วนี่นะครับผมสูตรผมนะฮะก็คือการแชร์โพสต์ฉลองเปิดเพจใหม่นั่นเองนะครับผมเราจะแชร์ไปที่กลุ่มของ Bloxfruit นะครับผมโอเคครับผมก็กดแชร์ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ขึ้นเนี่ยผมคุณแชร์โพสต์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราจะเข้าไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะได้หรือเปล่าครับตอนนี้เราก็เข้ามาในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาทำการกดสุ่มดูนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า
โอเคครับ
ปึ๊บโอ้ยเฮ้ย ได้เฉย เกิน เฮ้ยทุกคนสูตรผมมันลองเอาไปใช้ได้นะครับเผื่อได้กันเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยได้จริง หมดไปแล้ว63 เครดิตนะครับผมหากจะถามผมว่าคุ้มไหมก็ลองพิจารณาเอาดูแล้วกันนะครับผมสำหรับไก่ตันมีดาบคู่โอเด้งโมจิตื่นนะครับแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างเนาะหมัดครบนะครับผมซึ่งเราก็ได้มาในราคา63
นะครับ ซึ่ง
บาทนะครับโอเคครับนี่นะครับผมก็เป็นรหัสนะอันนี้คือผมไม่ได้แจกนะผมเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับรหัสเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ทำการขโมยคอมน้ามานะครับผมนี่เลยนะครับผมผลโมจิตื่นนะครับตื่นทุก
โอเค โอเค
skill นะครับโอ้โหดูดิโคตรคุ้มอ่ะมีหมัด God Human ด้วยนะครับแสดงว่าหมัดครบนะครับผมนี่นะครับผมเงินก็มี14 ล้านนะครับแล้วก็มีดาบด้วยนะครับดาบคู่ใช้ได้ทุก skill นะครับแล้วก็หมัด God เนี่ยมาร์ท600เลยนะทุกคนไม่ต้องฟาร์มมาร์ทเองนะครับผมมาร์ทตันอยู่แล้วนะส่วนโมจินี่ก็ไม่ตัน ID นี้นะครับผมจะแจกนะครับทุกคนแค่ทำตามกติกานะครับผมกดแชร์คลิปนี้ไปในกลุ่มของ
นะ
Bloxfruit นะครับผมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะครับคอมเมนต์เฟซตัวเองไว้ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกคลิปหน้านะครับผมไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม
ขอบ